คือ gaslighting เนี่ยในความหมายของมันคืออะไรคะ
Gas light นะครับก็แปลว่าตะเกียง สมมติถ้าเรามองดูภาพของตะเกียงก็จะเป็น ที่ที่ส่องสว่างนะครับเราใช้นำทาง ส่องแสงสว่างในความมืดอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ Gas lighting ก็คือการอาจจะบอกเป็นการภาษาง่ายๆเลยแปลว่าเป็นการปั่น ปั่นหัว ปั่นความคิดปั่นความรู้สึก แล้วก็ทำให้ผู้คนที่ถูกกระบวนการเหล่านี้ครอบงำอยู่เนี่ยนะครับอาจจะบอกว่าถูกบิดเบือนออกไปจากความเป็นจริงที่เขาอาจจะบอกว่า เรียนรู้มาหรือเขาประสบมาแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาเกิดความสงสัยว่าท้ายที่สุดแล้วมันจริงอย่างนั้นเหรอ ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นอย่างที่เราเชื่ออย่างที่เรามั่นใจไหมซึ่งโดยปกติแล้วคนที่ถูกปั่นหัวเนี่ยก็มักจะเกิดความเคลือบแคลงสงสัย ถ้าโดนบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าก็จะขาดความมั่นใจในตัวเองจนรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำนั้น ไม่ถูกผิดตลอดเวลาเพราะคนที่ปั่นเราเนี่ยกำลังบอกเราว่าสิ่งที่เราทำนั้นคือสิ่งที่ผิด ไม่ถูกต้องและควรที่จะไปในเส้นทางอื่นครับ
ค่ะ เอ่อคุณพ่อยกตัวอย่างสถานการณ์ง่ายๆของการที่เราถูก gaslight ได้บ้างไหมคะ
ได้ครับจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการปั่นหัวหรือว่าการปั่นความคิดความรู้สึกของผู้คนเนี่ยเกิดได้ในทุกๆความสัมพันธ์นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆในครอบครัวเนี่ยคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็สามารถที่จะเหมือนกับอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะครับเพราะว่า gaslighting เนี่ย เป็นไปได้ทั้งที่เรารู้ตัวและไม่รู้ตัว อาจจะเกิดจากความหวังดีก็ได้ที่พ่อแม่มีความหวังดีต่อลูกแล้วก็พยายามชี้นำแล้วก็ปั่นความคิดของลูกเสมอว่าเช่น ไม่ต้องไปเที่ยวข้างนอกไม่ดีไม่มีอะไรดีเลย เชื่อสิเนี่ยพ่อนะบอกเนี่ยแม่บอกเราอยู่นะ เห็นไหมกลายเป็นว่าในความ อาจจะบอกว่าประสบการณ์จากการถูกปั่นหัวแบบนี้มาเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ลูกนั้นกลายเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายไปเลย ว่าไม่มีอะไรดีเลยนะครับในในข้างนอก ออกไปจากพื้นที่บ้านของเราแล้วมันน่ากลัวไปหมดทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นการปั่นได้หรือในความสัมพันธ์แบบสามีภรรยานะครับเช่นภรรยาจับได้ว่าสามีไปมีชู้นะครับและสามีก็ใช้ gaslighting เนี่ยกระบวนการปั่นความคิดเนี่ยบอกว่าก็เพราะเธอทำตัวไม่ดีไง ฉันเลยต้องไปหาคนอื่น ก็เพราะเธอเป็นแบบนี้ไงฉันเลยต้องไปหาคนอื่นนอกบ้าน ก็เพราะเธอไม่รับผิดชอบนะครับไม่ อาจจะบอกไม่ได้นำความสุขมาสู่ครอบครัวของเราแล้วไงฉันเลยต้องไปมีคนอื่น และเมื่อเกิดกระบวนการปั่นหัวนะครับความคิดความรู้สึกแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ทำให้ภรรยาคนนั้นก็อาจจะรู้สึกว่าเออฉันแย่จริงๆฉันเป็นคนไม่ดีจริงๆตามที่สามีได้ใช้กระบวนการหรือว่าใช้วิธีการ gaslighting เนี่ยกับเธอนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆที่อยากจะแบ่งปันให้ฟัง
ค่ะคุณพ่อคะแล้วอะไรคือสัญญาณที่เตือนว่า gaslighting กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวเราอะคะ
กระบวนการของการปั่นหัวเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าหนึ่งขาดความมั่นใจในตัวเอง เพราะว่าจะรู้สึกว่าอะไรก็ตามมาเนี่ยจะมีคนมาบอกเราเสมอ นะครับว่ามันควรเป็นอย่างนี้ไม่ควรเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นความมั่นใจในตัวเองเนี่ยก็ลดน้อยถอยลงไป อย่างที่สองก็คือเราอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลา เห็นไหมครับอย่างที่ยกตัวอย่างไปเนี่ยก็กลายเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยที่ที่เราทำเนี่ยกลายเป็นว่าเราเป็นผู้ผิด เป็นคนที่ทำผิดเป็นคนที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นจึงมีคนมาเอาความคิดชุดใหม่มาให้เรานะครับหรือว่าเอาความรู้สึกชุดใหม่มาให้เราและให้เรานั้นรู้สึกว่าเราเป็นฝ่ายผิดตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นสัญญาณที่จะบอกเราว่าเออเมื่อเราเผชิญหน้ากับใครหรือว่าในความสัมพันธ์ที่เรามีกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราเป็นฝ่ายผิดตลอดเวลาไหม นะครับ เราขาดความมั่นใจไหมในอันดับแรกอันดับสองเราเป็นฝ่ายผิดตลอดเวลาไหมเนี่ยนะครับคิดว่าสองตัวเนี้ยนะเป็นเป็นเอ่อคล้ายๆว่าเป็นเป็นสองส่วนใหญ่ๆที่เราสามารถที่จะ ตรวจสอบตัวเองได้นะครับว่าเรากำลังอยู่ในภาวะที่กำลังถูกการปั่นหัวอยู่ไหม นะครับ
แล้วเราจะต้องทำยังไงอะคะพ่อเมื่อเรากำลังเผชิญหน้ากับการ gaslight อะค่ะ
เออผมมองว่านะครับในในเรื่องของ gaslighting เนี่ยมันก็คือถ้าจะพูดแล้วมันเป็น psychological abuse มันเป็นมันเป็นการทารุณกรรมทางทาง ทางด้านสุขภาวะจิตของเรา นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่เราจะหลุดออกมาจากตรงนั้นหรือว่าการที่เราจะพัฒนาตัวเราเองเมื่อเรากำลังเผชิญกับ gaslighting ได้ก็คือหนึ่งแหละนะครับการที่เราตระหนักให้ได้ก่อนว่าสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เราต้องสังเกต พฤติกรรมหรือว่าการชี้นำของคนรอบข้างเราอยู่บ่อยๆนะครับว่าคนต่างๆเหล่านั้นเนี่ยกำลังมาบิดเบือนข้อเท็จจริง ในในในชีวิตของเราเนี่ยมากน้อยขนาดไหน คนเหล่านั้นกำลังจะเข้ามาครอบงำแม้กระทั่งความคิดความรู้สึกของเราเนี่ยมากน้อยขนาดไหนอันนี้เราต้องตระหนักให้ได้นะครับต่อมาเมื่อเราตระหนักได้แล้วเนี่ยการเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับเราพูดถึงเรื่องของ self esteem นะครับความมั่นใจในตัวเอง self confidence เนี่ยความเชื่อมั่นในตัวเองพวกนี้เป็นสิ่งที่อาจจะบอกว่าเราต้องฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ได้นะครับสร้างความเข้มแข็งในในจิตใจของเราให้ได้ได้มากขึ้นก็จะช่วยให้เราเนี่ยเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นนะครับ
จากที่ฟังคุณพ่ออธิบายมาค่ะคือการ gaslighting เนี่ยมัน เราพูดในแง่มุมของการที่เราได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้
ครับ ครับผม
แต่บางทีอะค่ะก็คือคนที่ gaslight เราอะเขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ใช่ไหมคะคุณพ่อ
อือฮึใช่เป็นไปได้ครับ
ว่าเขากำลังปั่นเราอยู่
ใช่
คือตรงนี้ค่ะพ่อเราจะมีวิธียังไงบ้างคือบางทีมันอาจจะเกิดมาจากความไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายกันนะคะคุณพ่อ
อือฮึอือฮึ
คือเราจะมีวิธีการแสดงความคิดเห็นหรือชี้แนะชี้แนะยังไงกับคู่สนทนาเราให้มันไม่เกิด
อือฮึ
อาการที่แบบ gaslight ได้บ้างไหมคะ
ครับผมโอเค ถ้าเรามองดูในเรื่องของ gaslighting เนี่ยก็คือการอาจจะบอกเป็นการ ปั่นหรือการบิดเบือนข้อเท็จจริงถูกไหมครับ นั้นสิ่งที่ผมมองดูว่าสิ่งที่จะช่วยให้อาจจะบอกว่าความสัมพันธ์ของเราในทุกๆระดับเนี่ยนะครับ มันดีมันมีสุขภาวะที่ดีได้เนี่ยทั้งสองฝ่าย ควรที่จะ ปฏิสัมพันธ์แล้วก็สื่อสารกันบนพื้นฐานของความจริง นะครับเราเอาความจริงมาคุยกัน เราเอาความจริงมาสื่อสารกันตรงนี้อาจจะเป็นอาจจะว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการอาจจะบอกว่า ป้องกันตัวเราเองเนี่ยนะครับจากความสัมพันธ์ที่มันมันมันอยู่ในกระบวนการของ gaslighting เนี่ยการปั่นความคิดความรู้สึกของเราเนี่ยนะครับถ้าต่างคนต่างนำความจริงมาคุยกัน นะครับโดยที่เรามีความเคารพให้เกียรติกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆในการช่วยให้เรานั้นอาจจะว่าต่างฝ่ายต่างหลุดออกมาจากกระบวนการที่เราเรียกว่า gaslighting ได้
ค่ะ สำหรับสถานการณ์เนี้ยค่ะคุณพ่อเราสามารถนำศาสนามาประยุกต์ใช้ได้ยังไงบ้างอะคะ
ครับผม ศาสนาเนี่ยนะครับผมมองว่ามีข้อดีเยอะแยะมากมายที่เรานำมาใช้ได้ เพราะว่า gaslighting เป็นอาจจะว่าเป็นกระบวนการหนึ่งที่เรามองเห็นว่ามันเป็น psychological abuse ใช่ไหมครับเป็นการทารุณกรรมทางทางด้านจิตวิทยาทางด้านสุขภาวะทางจิตแล้วก็ ยังไปถึงคำว่า manipulation คือการครอบงำ ความคิดความรู้สึกของคนอื่น แต่ศาสนาเนี่ยนะครับสอนให้เราเนี่ย รู้จักที่จะดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความรักความเมตตา ความเข้าใจการให้อภัย เห็นไหมครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าเรานำบริบททางศาสนาหรือว่า คุณค่าต่างๆคุณธรรมต่างๆทางศาสนามาใช้เนี่ยการไปครอบงำคนอื่นเนี่ยมันก็จะเกิดน้อย การไปปั่นความคิดความรู้สึกคนอื่นเนี่ยมันก็จะเกิดน้อย นะเพราะว่าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เพราะว่าเรารักและเมตตาแล้วเราก็ รักแม้กระทั่งยอมให้เขามีอิสรภาพในการที่จะใช้ชีวิตในการที่เขาจะเลือกและตัดสินใจในชีวิตของเขาเองนี่เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่พระเยซูเจ้าก็ให้อิสระกับมนุษย์ทุกๆคนในการเลือกวิถีทางดำเนินชีวิตของเราแต่ละคนเห็นไหมครับแม้ว่าการให้อิสรภาพนั้นก็อาจจะนำมาซึ่งความเจ็บปวดในในชีวิตของพระองค์เองบางคนก็หักหลังพระองค์บางคนก็ทำร้ายพระองค์หรือเรา ในวันที่เรานั้นดำเนินชีวิตในความบาปนะครับในสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเราก็เหมือนว่าเราไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้านั่นเองแต่พระองค์ก็ยังรักเรายังให้อภัยเราแล้วก็ยังเปิดกว้างสำหรับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็การกลับใจของเราในทุกๆวันเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นวิถีหนึ่งที่ผมมองว่าศาสนาเนี่ยก็มีส่วนที่สำคัญที่จะนำมาใช้ประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราทั้งทางด้านการดำรงชีวิตร่วมกันความสัมพันธ์และในเรื่องของมิติทางจิตวิทยาด้วยนะครับ